ค่ะทุกคนค่ะแล้วก็สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่ในช่อง g y k love นะคะ วันนี้ g y k love นะคะ ก็ลืมไปเลยว่าตัวเองเนี่ยบอก mod ไปเยอะแยะแล้ว แต่ยังไม่ได้สอนวิธีลง mod เลยนะคะ ก็คือการลง mod ต่างๆเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลง mod screenshot นะ การลง mod อะไรต่างๆนะ แต่วันนี้เราจะมาลง mod เกี่ยวกับเสื้อผ้าของที่เอาไว้ใส่ เอาไว้แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แล้วก็เอาเว็บสวยๆเว็บดีๆมาฝากทุกๆคนด้วยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เราเอามาทั้งหมดสี่เว็บนะ แต่มันไม่ได้น้อยเลยนะทุกคน คือจริงๆแล้วมันเยอะมากนะ คือสี่เว็บนี้ก็คือเยอะเวอร์แล้วนะ คือถ้าเอารวมๆทั้งหมดก็คือจะเยอะจริงๆนะคะ ก็เยอะมาก คือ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 เยอะมาก เยอะจริงๆอะทุกคน เอาจริงๆเราปกติเวลาโหลดของเสริมก็จะเป็นคนที่ขี้เกียจโหลดทุกคน แต่ถามว่าชอบไหมอะก็ชอบแหละ แต่ว่าก็คือขี้เกียจไง เออ เราก็เลย คือปกติเราก็ไม่ได้ใช้เว็บทั้งหมดหรอก แต่ก็คืออยากจะเอามาฝากทุกคนไง ก็เผื่อแบบใครชอบโหลดหลายๆเว็บนะคะ แต่เราคิดว่าเว็บเดียวในของเสริมมันก็เยอะมากแล้วนะ เออ นะคะ เราก็ว่างั้นแหละ ถ้าหมดโหลดหมดก็คือไม่ต้องโหลดเว็บต่อไปแหละ <laughs> เรามาดูกันที่เว็บแรกนะคะ มันเป็นเว็บของ heyruna นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าหน้าตาเว็บเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ นี่ทุกคนหน้าตาเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็น่ารักมากนะทุกคน แล้วก็จะมีเสื้อผ้าให้ทุกคนได้เลือกโหลดเต็มไปหมดเลยนะคะ เนี่ย ทุกคนก็เลื่อนดูได้ว่าจะเอาเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ย มันจะมีหลายชุดมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบนะคะ มันรู้สึกเหมือนว่า มันจะมีอยู่นะทุกคน เป็นให้มันดาวน์โหลดอะทุกคน อันนี้คือไม่แน่ใจอะน่าจะกดตรงนี้มั้ง ไอ้ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่แหละ <gasps> คือเราไม่เคยใช้เว็บนี้เว้ยทุกคน ก็คือแบบเว็บพวกนี้ก็ไปเอามาจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นแหละ อ๋อ เขาให้เราคลิกที่รูปภาพเขานะคะ ก็เจอซิมไฟล์แท็กก็กดดาวน์โหลดได้เลย ง่ายเวอร์จริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เว็บต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ เว็บต่อไปเนี่ยจะเป็นบล็อกเป็นเว็บของคนที่ชื่อจินจินนิสสามสามเก้าเจ็ด ถ้าอ่านผิดก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เออเว็บนี้นะคะ ก็จะเป็นบล็อกเป็นเว็บที่เขาสร้าง จี ซี สวยๆขึ้นมาให้ทุกคนได้ดาวน์โหลดนะคะ อ่ะ นี่นะคะ หน้าตาเว็บก็น่ารักเหมือนกันนะทุกคนก็คือรู้สึกเหมือนจะเป็นของ Remix นะคะ วิธีการก็คือให้ทุกคนนะคะ ไปกดที่อันเนี้ยมันจะมีทุกคนอ่านออกได้เลย เนี่ยตรงภาษาอังกฤษตรงสีชมพูใช่ไหม แล้วมันจะมีตรงที่มันเป็นสีดำนะคะ ก็ให้กดตรงที่มันเป็นสีดำนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วทุกคนก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเห็นไหมทุกคน มันก็จะมีหลายชุดให้ทุกคนได้เลือกมากเลย เยอะมากจริงๆ อันนี้คือมันจะเป็นไปในแต่ละธีมแต่ละธีมนะทุกคนเนี่ยแม่ก็เลื่อนเลื่อนไปเนี่ยก็จะมีธีมเยอะเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะโชว์เสื้อผ้าเห็นไหมแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็มีสวยๆหล่อๆแถมยังมีเลยนะคะ วิธีการดาวน์โหลดเหรอ ซับซ้อนอีกแล้วกูนะคะ วิธีการดาวน์โหลดแถวนี้แหละทุกคน อันนี้ไม่ใช่รู้ เหมือนมันจะเป็นเว็บของ Block Never เหมือนกันนะคะ มันก็แชร์ไลน์ได้ด้วยนะคะเกี่ยวกับเว็บนี้ก็เนี่ยเราก็เลื่อนไปหน้าต่อไปได้ผิดไปเว้ยอะไรเนี่ย อันนี้จะเป็น top นะทุกคน อันนี้จะเป็น top นะคะ ก็คือจะเป็นหน้า top ไปอย่างงี้ คือทุกคนสามารถเลือกได้ว่าจะให้มันเป็นตารางอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหงง แบบนี้คือน่างงแบบ ถ้าใครไม่งงก็ใครเคยโหลดนะคะ ก็มาโหลดแบบนี้ได้นะจ๊ะ ใครเคยดาวน์โหลดเอาง่ายๆเอาใครเคยดาวน์โหลด <gasps> ก็ช่วยบอกหน่อย <laughs> เพราะดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันโหลดยังไงเขาก็จะจริงๆเขาก็จะแจ้งหมดเลยนะว่า เดส สาม นิวเมส อะไรเนี่ยเขาแจ้งอ๋อนี่ไงทุกคน พอเลื่อนมาอันนี้คือมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะ ดาวน์โหลด to Python คืออะไรวะ ให้ดาวน์โหลดใน Python เหรอ แล้วอยู่ไหนอะอ๋อทุกคน อ๋อไม่ใช่ อ๋อทุกคนเนี่ย มันจะมีสองอันนะคะ มีบ้านแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ ถ้าจะโหลดก็กดเข้าไปหรือเปล่า โอ้ทุกคนงง ใครโหลดเป็นก็โหลดละกันนะคะ แต่ว่าแบบใส่แบบนี้นะจ๊ะ ถ้าใครรู้ว่ามันดาวน์โหลดยังไงนะเพราะดิฉันไม่ค่อยโหลดเว็บอื่นเท่าไหร่ ก็ดิฉันก็พูดไปแล้วว่าดิฉันเป็นคนขี้เกียจ ดิฉันก็ไม่ค่อยโหลดเท่าไหร่หรอก นะคะ ต่อไปค่ะเป็นของ Sims สี่ Marigold นะคะ เว็บนี้ก็โหลดบ่อย เราเป็นคนเราเนี่ยแหละเป็นคนโหลดบ่อยมาก เพราะว่าคือมันเจอเว็บนี้ในอินเทอร์เน็ตนะคะ บ่อยมาก คือบางทีแบบไป Pinterest อ่ะ ก็มีนะคะ คือหน้าตาเว็บน่ารักมากทุกคน ดูดิเห็นไหมมันจะมีเสื้อผ้าอันนี้คือแบบเสื้อผ้าของประมาณสาวดอยนะคะ วิธีการก็คือกด read more หรือเปล่า กดไปก่อนนะคะ ไม่รู้ แต่มันคนละอันก็คือส่วนใหญ่ทุกคนก็จะเจอในแบบของ Pariton เอามาได้ยังไงวะเนี่ย ออกไปเลย <laughs> มาได้ยังไง หลายๆคนงง พอกดเข้าไปนะคะ ก็เลื่อนลงมา มันจะมีคำว่า free download นะคะนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาจนเจอ add free Pariton download ก็คลิกเข้าไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเข้ามาที่หน้า Pariton นะทุกคน รู้สึกว่าอันนี้นะคะ จะต้องดาวน์โหลด โอ้ Oh my god อันนี้นะเหมือนกับว่ามันจะเป็นสามบาทก็หมายถึงว่ามันจะเป็นผู้อุปถัมภ์อะไรสักอย่างนี่แหละเป็นคนสร้างเว็บนี้ขึ้นมานะ มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ย เอ้า งงประเด็น จะเอาเน็ตคลิกเข้าไปก่อนทุกคน เข้าไปดู เนี่ยทุกคนมันเป็นผู้อุปถัมภ์หมดเลยนะ คือทุกคนก็หาแบบดีๆ คือ แต่ถ้าเรานะ เราแนะนำเลยนะทุกคน Pinterest คือปกติเวลาเราโหลดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ค่อยมาหน้าเว็บโดยตรงไง ก็จะไม่ค่อยรู้อะไรสักเท่าไหร่หรอก เพราะส่วนใหญ่เขาจะเข้ามาให้เราแล้วอะทุกคน แล้วหรือว่าจะดูเว็บคุณส้มก็ได้นะคะ ชื่อว่าส้มๆนะทุกคนสามารถไป search ได้เลยนะ ต่อไปก็จะเป็นเว็บ goppolsme นะคะ เว็บนี้เนี่ยก็คิดว่าจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้าสักเท่าไหร่นะ จะมีแต่พวกลิปสติก อายแชโดว์อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพวกของแต่งหน้านะคะ เว็บนี้ก็การดาวน์โหลดก็ไม่ซับซ้อนนะคะ แค่คลิกเข้าไปหรือใครไม่ต้องคลิกก็ได้ แล้วก็มันจะมี เอส เอฟ เอส กับ Media File ก็สามารถเลือกได้เลยนะ ถ้าเป็น Media File ก็จะต้องรอแบบนี้นะ หรือว่าจะเป็น เอส เอฟ เอส นะคะ อ้าว ก็ต้องรอเหมือนกัน รอก่อนทุกคน Add File คลิกที่นี่เพื่อดำเนินการรอ แล้วก็จะมาเจอนะคะ อ้าว อันนี้คือคอมเรามันจะมีไอ้นี่อะทุกคน เอ็ม เอ็กซ์ ฟรี ทุกคน เราต้องกด โอ้โห อะไรกัน อะไรกัน ถ้าเป็นขึ้นอย่างเงี้ยทุกคนอย่าไปกดนะ มันจะให้เราแบบ จะได้รับโฆษณาอะไรก็ไม่รู้ทุกคนก็คือแบบ โอ้ my god โอ้ภาษาไทย กดข้ามนะคะ ให้แนะนำให้กดอย่างนี้ดีกว่า แล้วกดคลิก this link นะคะ แล้วจะเจออย่างนี้ให้กดดาวน์โหลดนะคะ ก็ให้ทุกคนโหลดเป็น เอส เอฟ เอ Media File ดีกว่านะคะ การที่ทุกคนจะโหลดของกับ Postme เนาะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เจ วี เค ก็ไม่ได้จะโหลดของเว็บไซต์โดยตรงหรอกค่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะโหลดของ คน ไม่เป็นไรค่ะ เพจนี้มันไม่ใช่เพจของคุณส้มนะคะ แต่ว่ามันเป็นเพจ Up to me Facebook นะคะ คือจะเป็นเพจที่รวมมอดหรือ ซี ซี นะคะ ซึ่งทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ใช่ไหมเนี่ย มอด ซี ซี อย่างเงี้ยทุกคน อ่ะนี่แหละเป็นเพจอย่างงี้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ เพจนี้เนี่ยก็จะเป็นเพจที่รวมมอดซีซีนะคะ มอดที่ทุกคนชอบ สมมติว่าทุกคนชอบอันนี้ เพราะเราก็เล็งๆไว้อยู่เหมือนกันแหละนะคะ ก็ให้ดูที่ความคิดเห็นเขาจะมีลิงก์โหลดนะคะ บอกว่าโหลดเมสลิงก์นี้ด้วยนะคะ เขาก็จะบอกให้เราเลยคือการโหลดใน Facebook ก็ดีอย่างเงี้ยแหละคนก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพจคุณส้มๆก็จะมีด้วยนะคะ ต่อไปค่ะนี่ก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เลื่อนมาจนเจอลิงก์นะตรงนี้แล้วก็กดเลยค่ะ เครื่องนี้เขาจะเอาอันแบบฟรีๆให้เรานะ ไม่มีใครแบบเอาแบบไม่ฟรีให้เรานะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าให้เราโหลดเมสลิงก์นี้ด้วยนะคะอ่ะเราก็กดดาวน์โหลดนะคะ เป็น S F S Y แล้วกันนะคะ ดูไปเรื่อยๆทุกคนจนกว่าจะเจอ อ่าทุกคนอย่างนี้แหละ คิดถั่วโหลอะไรวะเนี่ย งงเลย งงชิบหายเลย แล้วจะโหลดยังไงวะเนี่ย อ่ะ โอเค กดลิงก์ที่สองทุกคน อันนี้นะ ฉันคือลองทุกอย่างเลย คือลองทุกอย่างให้เธอแล้วอะเออ นะคะ ก็จะเจอ Dropbox อย่างนี้นะ อย่าไปสนใจ อย่าไปกดนะคะ กดดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ ก็จะได้มา แค่นี้เองทุกคน ง่ายจังนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปลงได้เลยนะจ๊ะ ง่ายมากค่ะ คือเว็บนี้ก็ง่ายนะ ต่อไปนะคะ จะเป็นเว็บคุณส้มนะคะ ก็คือส้มๆนะทุกคน ส้มๆ ไม่รู้ว่าพิมพ์ถูกไหมนะ เนี่ยแหละทุกคน Up to me เนี่ยแหละทุกคนน่าจะส้มๆพี่ส้ม นั่นแหละส้มๆเออใช่ส้มๆเออใช่ คือเพจคุณส้มนะคะ เพจนี้จะเป็นเพจคุณส้มนะคะทุกคนค่ะ ก็คือจะเป็นเพจที่เรามาดูกันเมื่อกี้เลยนะคะ เขาจะคัดพวกอะไรสวยๆนะคะ หรือคือถ้าเราดาวน์โหลดใช่ไหมเราจะดาวน์โหลดยังไงเราก็จะดาวน์โหลดแบบนี้ทุกคน สมมติว่าเราจะดาวน์โหลดว่า เอ่อเสื้อผ้าพิมพ์ว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้า The Sim แค่นี้แหละทุกคน The Sim สี่แล้ว enter เข้าไปนะคะ ก็จะเจอเนี่ย แล้วมันจะขึ้น Pinterest ขึ้นมาก็กด Pinterest ไปทุกคน อ่ะพอกดเข้าไปแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยทุกคน แล้วก็จะเจอสมมติว่าเราชอบ skin ผิวอันนี้มาก ก็แตะเข้าไปที่รูปภาพอ่ะ มันก็จะมีลิงก์ข้างล่างคลิกลิงก์ไว้ทุกคน อ่ะโอเค <gasps> ไม่ก็ไม่ก็คลิกเข้าไปที่หน้ามันก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกลิงก์ทีหลัง หรือว่าถ้าใครนะคะ อยากโหลดอะไรก็คลิกลิงก์เข้าไป คือปกติเราจะโหลดกันอย่างเงี้ยทุกรอบเลยนะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดเฮียก็คลิก <laughs> มันง่ายอะไรขนาดนี้ใช่ไหมทุกคน ง่ายมากอะ เนี่ย ง่าย <laughs> คือเราชอบเป็นอย่างนี้ไว้ทุกคน แล้วก็แบบชอบอันไหนก็คือ Pinterest เขาก็จะเอาอันสวยๆนะคะ งามๆมาให้เราอยู่แล้วทุกคน ไม่มีอันไหนที่มันแบบไม่งามแล้วเขาจะเอามาให้เราหรอกทุกคน มันก็จะเป็นที่ต้องมีนะคะ แบบนี้ก็งงๆ ก็ไม่ต้องโหลดมันค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะทุกคนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ Pinterest นี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ g.y.k.love ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย